ข่เจียวหอยแมลงภู่ค่ะ
Clear River
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเคจะเจียวไข่หอยแมลงภู่ค่ะไปชมกันเลยนะคะก็มีนะคะหอยแมลงภู่ค่ะ ไข่ไก่นะคะ ซอสน้ำมันหอย แล้วก็ซอสฝาเขียวค่ะ พริกค่ะพริกหยวก ต้นหอมค่ะ หัวหอมใหญ่ค่ะ รสดีนะคะ มะเขือเทศค่ะ แล้วก็ใส่แป้งค่ะแป้งเท้า แป้งมันแล้วก็แป้งข้าวเจ้าค่ะ3แป้งค่ะ หอยแมลงภู่นะคะ ประมาณ2ทัพพี มะเขือเทศค่ะ1ลูก หอมใหญ่ค่ะ1ช้อน1ช้อนแกง ต้นหอมค่ะ1ช้อนแกง พริกค่ะพริกหยวก1ลูกค่ะ ซอส น้ำมันหอย1ช้อนแกงแล้วก็ซอสฝาเขียวค่ะ1ช้อนแกงเหมือนกัน รสดีค่ะ1ช้อนกาแฟ แป้งนะคะมีแป้ง3อย่างค่ะ แป้งข้าวเจ้า1ช้อนแกงแล้วก็แป้งมัน1ช้อนแกง แป้งเท้า1ช้อนแกงเหมือนกันค่ะ ไข่4ฟองค่ะใส่ลงไปเลย แล้วก็ตีให้เข้ากันนะคะ จะใส่แป้งเพราะว่าจะให้เขากอดติดกัน เราจะกรอบด้วย แป้งมันแป้งข้าวเจ้าแป้งเท้า3อย่าง3แป้งเหมือนแป้งทำมา อะไรหอยทอดอะ ตีเสร็จแล้วนะคะเราก็เอาลงไปทอดเลยค่ะ ตั้งกระทะเลยนะคะเติมน้ำมันลงไปค่ะ2ช้อนแกง เทไข่ที่เราตีไว้ลงไปเลยค่ะ อีกด้านสุกแล้วนะคะก็พลิกอีกด้านหนึ่งค่ะ ดูสิคะเพื่อนๆก็กรอบ กรอบนุ่ม น่ากินมากเลยหอม ถ้าเพื่อนๆอยู่จะได้กลิ่นเลยนะเนี่ย หอมมากเลยค่ะ สุกแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ไข่เจียวหอยแมลงภู่นะคะค่ะเสร็จแล้วค่ะกรอบๆเลยค่ะหอมๆเลยนะคะเพื่อนๆลองไปทำกินกันดูนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย